สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวจะมารีวิวบ้านน็อกดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะคะ ที่เราซื้อมาจากอำเภอสมเด็จจังหวัด กาฬสินธุ์นะคะ ในราคา สองแสน สี่หมื่นห้าพัน แต่เราจ่ายไปในในราคา สองแสนห้าหมื่น เพราะอะไร เพราะเราได้แถมเตียงนะคะ เพราะเราได้แถมเตียงค่ะ เราไปดูภายในกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในราคา สองแสนห้าหมื่น จ้า บ้านที่เราจะพาชมนะคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์ มี ความกว้างนะคะ ความความยาวนะคะ ความยาว เจ็ด เมตร ความกว้าง สามจุดห้า นะคะ texture ที่ออกมาก็ยื่นออกมาหน่อยนะคะ ก็จะมีอะไรที่ยื่นออกมา มากกว่า สามจุดห้า อยู่นิดหน่อยนะคะ ก็สามเมตรครึ่งนะคะ ระเบียงข้างหน้านี่ก็เป็น สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า สองจุดห้า นี่ก็ใส่มาคนละ คนละคันนะคะ กับตัวบ้าน เวลาขนย้ายนะคะ เวลาขนย้าย ก็จะใส่มา คนละคันกับตัวบ้าน บ้านนี้ราคา สองแสนห้าหมื่น นะคะ สองแสนห้าหมื่น นี่จริงๆ สองแสนสี่หมื่นห้าหมื่น นะคะ แต่เราสั่งเตียงไว้เพิ่ม หนึ่งเตียงเตียงหนึ่งนะคะ แต่ละห้องใช้เตียงเพิ่มอันหนึ่งนะคะ ระเบียงก็ สองจุดห้า ค่ะ สองจุดห้า ระเบียงนี่ก็จะมาอีกคันหนึ่งนะคะ มาอีกคันหนึ่ง สอง สองระเบียงของสี สีนูนนะคะ สีนูนก็จะมาพร้อมกันหนึ่งคัน บ้านก็ บ้านก็คันรถคันคันละหลังนะคะ รถคันละหลัง ค่าขนย้ายเขาก็คิดเป็นกิโลนะคะ คิดเป็นกิโล ตอนต่อคิดเป็นกิโล กิโลละเท่าไหร่ก็ อ่า ก็ตกลงกันนะคะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> ว่ากิโลละเท่าไหร่นะคะ ดูรอบๆบ้านนะคะ ความสูงก็จะประมาณ แปดสิบเซนนะคะ แปดสิบเซน บันไดก็จะสามขั้น ประตูหน้าต่าง หน้าต่างก็จะเปิดได้สองข้าง ข้างหน้าข้างหลังนะคะ ข้างหน้าข้างหลัง ดูรอบๆตัวบ้าน รอบๆตัวบ้าน รอบตัวบ้านข้างนี้ก็จะ หน้าต่างตัวข้างหน้านี่จะเป็นหลอกนะคะ จะเป็นกระจกเฉยๆ หน้าต่างก็จะมีทางนี้นะคะ ข้างๆ หน้าต่างก็จะประมาณนี้ ข้างในก็จะทำสีสีภายในก็จะเป็นสีออกโทนเขียวนะคะ แล้วก็ข้างนี้นะคะ ข้างหลังเห็นไหมคะ texture ที่เป็นตู้เสื้อผ้าตรงนั้นอะเป็นตู้เสื้อผ้ากับเป็น ที่ไว้ตู้เสื้อผ้ากับตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นออกมายื่นออกมา มันก็จะเลยสามเมตรครึ่งนะคะ แอร์นี่เราก็สั่งติดตั้งนะคะแอร์เราก็สั่งติดตั้ง หน้าต่างข้างนี้ก็มีค่ะ หน้าต่างข้างนี้ก็มี ค่ะมุมสูง ดูดูความน่ารักดีไหมคะ เขาทำสวยไหมคะ ทำลายสวยไหมก็สองหลังนี้ก็จะคล้ายกันนะคะจะเหมือนกันก็แตกต่างแค่สีนะคะ แตกต่างแค่สี เดี๋ยวเราไปดู ข้างในบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนี้นะคะด้านด้านข้างด้านนี้ ข้างด้านนี้ก็จะเป็น ระเบียงมีที่นั่งนะคะ เป็นที่นั่ง สั่งสั่งแบบนี้ค่ะสั่ง ก็อยู่ที่เราจะสั่งแบบไหนนะคะที่หมู่บ้านน็อกดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมกาฬสินธุ์นะคะ ที่บ้านน็อกดาวน์สมเด็จโมเดิร์นโฮมกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะปูพื้นเราก็ปูพื้นหล่อเลยค่ะ ความสูงของตัวบ้านก็แปดสิบเซนนะคะ ก็ใช้บันไดสามขั้น นี่ก็คือระเบียงนะคะ ถ้าเพื่อนฝูงมาก็กินเนื้อย่างเนื้อย่างอะไรได้เลยนะคะ ประตู ประตูของเราก็จะเป็นประตูอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะประตู ก็จะเป็นประมาณนี้ ไปขึ้นไปดูภายในบ้านเออแต่ข้างนอกนี่นะไฟข้างหน้าเขาก็จะติดฝาไฟเพดาน ไว้ตรงนี้สองหลอดนะคะแล้วข้างหน้าตรงนี้อีก ข้างหน้าตรงนี้อีกสองหลอดนะคะ ข้างหน้าตรงนี้อีกสองหลอด ไปดูในบ้านกันนะคะไปดูในบ้านกันค่ะ บรรยากาศเป็นไงคะ <laughs> บรรยากาศที่ครัวมาเลยนะคะ ได้เข้าไปดูในบ้านกันค่ะ ประตูของเราก็ประมาณนี้นะคะ อ่าลมแรงค่ะวันนี้ลมแรง ตุ้ม มา เข้าไปในห้องกันเลยค่ะเข้าไปในห้องกันเลยค่ะเราทำเป็นรีสอร์ทนะคะแล้วก็ทำเป็นรีสอร์ท นะคะจะมีตู้เสื้อผ้าตู้ตู้ตู้เสื้อผ้านี่จะติดเขาติดมาให้เลยนะคะ เขาจะมีตู้เสื้อผ้าแถมมาให้ จะเปิดไฟก่อนนะคะอันนี้ก็คือห้องนอนนะคะห้องนอน มีกระจกด้วยนะคะห้องเรามีกระจกด้วยค่ะเห็นไหมคะ เปิดไฟกันค่ะไอ้ยา เห็นไหมคะเปิดไฟแล้ว ดูฝ้าเพดานสิคะฝ้าเพดาน เขาจะทำเป็นหลุมด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ ไฟมีไฟหรี่ด้วยนะคะ ไฟหรี่ แอร์นี่เราจะสั่งติดนะคะ เตียงที่เราสั่งมาก็คือเตียงเหล็กเลยนะคะ เตียงเหล็กนะคะ ก็ตัวละ ห้าพันนะคะ เราก็สั่งเพิ่มมา แล้วก็สั่งเพิ่มมาเป็นห้าพัน แล้วก็ให้เช่าอยู่ประมาณห้องละคืนละสี่ร้อยเองนะคะ คืนละสี่ร้อยเองค่ะ ข้างในก็จะเป็นสีเห็นไหมคะ ข้างในก็จะเป็น อันนี้มันหลังสีแดง ข้างในก็จะออกสีโทนเทานะคะ สีเทา กระจกแล้วก็จะมีเยอะอยู่นะคะ เปิดเข้ามาข้างในของเราก็จะเป็น อ่างล้างมือนะคะ แล้วก็เรามีกาแฟกาแฟ ให้ด้วยนะคะ เรามีแก้วกาแฟกาแฟ พอดีลูกค้าเพิ่งออกไปค่ะ เลยจัดยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเพิ่งออกไป อันนี้ผ้าปูที่นอนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเราว่าจะถ่ายก่อนนะคะ จริงเราต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ พอลูกค้าออกเสร็จแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ นะคะ ห้องนี้ อันนี้มันยาวทั้งหมดนะคะ ห้องนอนเนี่ย ยาวเจ็ดเมตร ยาวเจ็ดเมตรนี้ก็รวมห้องน้ำด้วยนะคะ มาดูห้องน้ำกันค่ะ คือประตูห้องน้ำนะคะ ประตูห้องน้ำของเรา ประตูห้องน้ำ สีสวยไหมเอ่ย รวมห้องน้ำนะคะ เจ็ดเมตรนี่รวมห้องน้ำด้วย มาดูกัน เราจะแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ของเราก็จะสั่งทำพิเศษ ถ้าไม่งั้นเขาก็จะไม่แยกนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่แยก จะเป็นห้องน้ำเล็กกว่านี้ แต่นี่เราสั่งพิเศษค่ะ สั่งพิเศษ มีตั้งแต่สองแสนแสนแปดก็มีนะคะ แต่เราเลือกสองแสนสี่ห้า ยิงสองแสนห้านะคะ ลดได้ จริงๆไม่ได้ลดเพราะว่าเรารวมไอ้นั่นด้วย ก็มีตัวดูดให้ด้วยนะคะ ตัวดูดเห็นไหมตัวดูดตัวส่อง ในห้องน้ำนะคะ ก็มีที่ แขวนผ้านะคะ แล้วก็เข้าไปนี่ก็แยกเปียกแยกแห้งเนาะ ตัวนี้มันก็จะไม่ค่อยนั่น มีอ่างล้างหน้านะคะ มีอ่างล้างหน้า มีกระจกนะคะ อ่างล้างหน้า มีกระจกนะคะ จ๊ะเอ <laughs> แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ อาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งออกนะคะ เห็นไหมคะ ลายสวยไหมคะ ลายสวยไหม นี่ไง ก็จะมี ฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ดู ดูไฟ ดูไฟนะคะ ไฟข้างบนเป็นไง ไฟข้างบน ไฟในห้องน้ำของเรานะคะ ไฟในห้องน้ำของเราก็โอเคนะ สีสวยหวาน ถูกใจอยู่ค่ะ ถูกใจ แต่ช่วงเมื่อก่อนจะได้เร็วมากเลย ช่วงนี้ลูกค้าของสมเด็จโมเดิร์นโฮม ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ เยอะมาก ข้างๆของเรานะคะ ข้างๆ ข้างนี้ ราคาขนส่งนี่ขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ เราจะต้องเป็นคนจ่ายเองนะคะ สำหรับบ้านน็อคดาวน์ เราต้องเป็นคนจ่ายเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนมั้งนะคะ ว่าจะสวยงามไหมสำหรับบ้านน็อคดาวน์ เป็นไงบ้างคะสำหรับการดูบ้านของเรานะคะ ขอบคุณด้วยนะคะที่รับชมคลิปของคุณป้าสายเปรี้ยวค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปต่อๆไป ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ติดตาม ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อดูคลิปต่อไปของคุณป้าสายเปรี้ยว ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ